สวัสดีครับเพื่อน นี่บุญส่งพระเครื่องได้มาพาเพื่อนๆได้พบกับ พระเครื่องเหรียญสวยๆเหมือนเดิมครับ วันนี้เหรียญปู่เฮงครับ เสมาแปดรอบ ดูข้างในกันเลยครับนี่รายการที่สามสิบเอ็ดเบอร์ number ไม่แน่ใจครับ อ้าวเป็นเนื้อมันปูห่วงเชื่อม มันปูห่วงเชื่อมเงินนะครับองค์นี้ ครับผม เลขโค้ด นี่ครับเลขโค้ดสี่หลัก หนึ่ง แปด สี่หนึ่งหนึ่งแปดแปดหนึ่งว้าว เวจีวรสวยๆนะครับ องค์นี้ ลงยาขอบขาว ซุ้มน้ำเงิน สวยนะครับ ลมดำมีเสน่ห์เหมือนกันอีกเหรียญหนึ่ง ครับเป็นทองแดงลมมันปูนะครับผม หลังยันอย่างเงี้ย ครับผม นี่ นี่ไม่ใช่ห่วงเชือกครับนี่เจาะห่วงครับผม นี่เจาะห่วงนะครับ จะมีอีกเหรียญหนึ่งที่เมื่อก่อนอัดคลิปไปจะเป็นห่วงเชื่อมเงิน นั่นก็เป็นพระนิยมเหมือนกันอีกรุ่นนะครับของหลวงปู่เฮง นะครับเสมาแปดรอบ ส่วนคลิปนี้ไม่มีอะไรมากก็ ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าเพื่อนๆอยากชมเหรียญหลวงพ่ออะไรลองคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผม ถ้าผมมีผมจะมารีวิวให้ชมกันนะครับ ในคลิปนี้ต้องขอตัวก่อนนะครับสวัสดีครับ